เอาละเด้อ
สวัสดีครับ ผมเป็นคนอีสานสายลุยบ่คุยนานนี่ก่อน เนี่ย เนี่ยสารคาม มากินกันครับ ต้องเห็ดแจ่วแซ่บ
ใช่บ่เวอร์ใส่น้ำเด้อ ของดีเลยเวอร์อย่าลืม
บ่เอาลาบบ่บ่เฮ็ดลาบบ่
ฮะ
กินลาบบ่
ลาบบ่กัน
ลาบสุก
ลาบจักหน่อย
ลาบ
ให้กินนะ
ก็ได้
ตัว
แอมกินลาบสุกแอมบ่กินดิบเด้อกินลาบ
เนื้อ ลาบปุ๊บแล้วก็ไปขัวนำ
เออพี่นั่งก็สิบ่กินง่ายอยู่
อืม ไปเอาอันนั้นให้มันเลย
บ่ อืม
เขามันอยู่ในรถ
เขาอยู่
เปิดรถไหมเปิดรถไหม
เขาทัด
ซึ่งเดี๋ยวซึ่งเดี๋ยว
เปิดรถ พ่วงนี่กุญแจรถอยู่กางเกงที่เพชรนั่นเปิดให้ลุงมันเอาหายไป
อย่างนี้ยังอยู่
คนย่านเนาะ
เอ้อมาสารคามมาดีเด้อ
บอกลุงเอาน้ำมาให้นำ
เพราะนี่ตัด
เอาอยู่ละ
น้ำโออิชิ
เอาอยู่ละ
เออแกให้ลุงเลยน้ำโออิชิอิชิ
คือคือ
ยังมานั่งนี่วะพ่อ
เที่ยวไปอีกแล้ว
เออ เอาแกไปเลย มันจะบ่เห็นเนื้อเด้ อืม
ใช่ใช่ลาบใช่ไอ้ลาบมัน
อืม
นี่ลาบลองเนื้อสีลาบแซ่บ
ก็ครับ อ๋อจะไป แม่เราไปเห็นงานไปเดียวเนี่ยมุ่งเย็ดแค่บ่เดียวผมรู้แล้วผมไม่ พอดีผมยังบ่ได้
เจ้าหน้าเหนือไปไหมฝนตกครับบรรยากาศฝนตก เออบรรยากาศกำลังฝนตก แค่หน้าพาคิดู แซ่บเหมือนกันเลยครับผม แซ่บเหมือนกัน
มันมืดเราก็เลยต้องส่อง
อืม
ก็กดเปิดไง
เปิดแม่พูดเปิดแม่
ยัง
<laughs>
มันว่าบอกว่าพันปีตัวได้อยู่นี่ตอนมา
ไป
เจ๊ตัวขึ้นเกี่ยว เอ๊ะ
พูดเลย
นี่แล้ว
แต่ก่อนมันนั่น
ไถใส่บ่ได้เลยที่ไหน
เออแต่ก่อน
อืม
พวกมัน
มันเอาแต่ใจ มาอยู่นำใหม่ๆมัน
นี่ตรง
เครียดเป็นเด้
เพียเพียเพียตรง
ที่เจ็บตัวแล้ว
มาไหม
ออกมาตัวไหนเนี่ยนั่งเรากูดีกันเนี่ย
เออ
อืม เจ้าของแท้
มามา เราจะเฮ็ดลาบลาบสุกพร้อม
เบิ่งเบิ่งเบิ่งตอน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 
ลาบ
พอสักตอนหน่อยนะ
อืม เดี๋ยวก็ต้องซอย อย่างงามวันนี้บรรยากาศฝนตกอยู่สารคาม
เอ้ย
บ่ เบิ่งแน่เขาอันนึ่งไว้ตอนนั้นเบิ่งแน่
ไม่อยู่ป่ะ
เป็นจ๋าเลย
เดี๋ยวอยู่แล้ว อย่าขยับเด้ออย่าขยับเด้อ
เอาเจ้ามามาเด้อ บ่
แบบเรียวๆเลยทำคลิปแบบเรียวๆมีเสียงมีหยังไง
เอาเจ้ามากินน้ำแน่
นี่เหนือไปดีเลย โอ้ยสุดยอดเลย ไปดีอ่ะ
มันเหมือนมันก็คือเสียงเลย
อืม นี่นี่ลาบติดมันบ่ค่อยแซ่บลาบสุกติดมัน
ผมคือแล้ว
เปิดรถไหมพ่วง
เปิดรถแม่
เปิดอีกมันนั่นมันเบิดสองนาทีมันก็เบิด
<laughs> ฝนตก
เปิดไป
ใช่ป่ะเอาถ้วยป่ะ ใส่ลงไปเลย มากินกันนะครับมากินกันเด้อ
ลาบเลย
สุดยอด
ลาบก็บ่ต้อง ลาบเฮ็ดตอนคล้ายๆน้ำตกไหม
เออเออเออ
ลาบสุก
กินข้าวเหนียวแซ่บแน่เลย เนื้องามเลยครับเนื้องามเลยอยู่นี่นี่ครับ เอาแม่มากินด้วยกันหน่อย
เอาสายไฟมันมาแน่ สายไฟทุกอย่าง สายไฟ
เป็นยังไงดีคือบอกทางเดียว โอเคนะ อู้ เพียตองครับผมใส่เพียตองลงไปต้มต้มเรามาใส่ เบื่อเลย อืม ครับครับ อืม อร่อยครับ อืมเนื้อเนื้องามไปเลยเดี๋ยวเบิ่งเอาเอาถิ่มลงไปโลดอืมอืมเนื้อหน่อยกับต้มเนื้อหน่อยกับต้มอืมยอดอืมหอมเจียวเลยสุดยอดเลยครับอืมอืมผักขี้ริ้วสไตล์คนอีสานสายลุยบ่คุยนานมาตรฐานเลยก็อืมอืมโอเค
เอาบัดนี้สิเฮ็ดลาบให้แม่บ้านกินเด้อบัดนี้เด้อ
อืม เป็นลาบครับ
ครับฝากไว้พร้อมนี้บ่
โอ้เนื้อไก่ดีเลยครับ
ขับรถมาแต่
โคราช
โคราชหิวข้าวแล้ว
อืมขอบรรยากาศมาซื้อเนื้อฝนตกพอดีโอ้บ่ไหวว่ะกินกันนะครับนะ
เอากินโซ่อีกจักสองสามคำแหน่
เนาะ โอ้แซ่บแฮงอีหลีอืมอืมเนื้อก้อยเดียวอืมหน้าตาดี
อัดคลิปแบบบ้านๆบ่มีหยังเลย
อืม
กินจริงประสบการณ์จริง
เนื้องาม เออเป็นไงช่วยเข้าไปอ่ะอืมเขามากินเอ่อของคนอีสานเนาะเขามากินแล้วมากินกับว่าดราม่านะครับนี่ของแซ่บคนอีสานเขามากินกันอยู่แล้ว
เอา
พอแล้วเชียร์คนที่รัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้แจ้งครับ
บนซัก
สิเสียบไฟให้
บ่ได้ใจ
สิเสียบไฟให้ เอาไฟมาต่อ
เออ
นี่คือบอกกันเอียงตัวนี้
นี่ บ่าวเอาสิเฮ็ดคือบ่าวเฒ่านี่
ครับ
เอา
บ่าวเฒ่ากิน
มันได้เงินดิ
เอาได้เงินแล้วเนาะ
อืม
อัดคลิปอัดหยังเราก็มีคนมาเบิ่งเราแม่นบ่
อืม
เออ
ทำรายได้เดะ
คนติดตามเลย
คนเบิ่ง
เออ
คนเบิ่งได้เงินน้ำเอียงวันนี้
เอา
ใครเขาเงินไว้ถูก
รายได้จาก YouTube เออ
คนคนเขาเบิ่งได้
รายได้จาก YouTube
คนเขาเบิ่งได้ก็ได้หลายตัว
มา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  มานั่งกินไหม
ถ้าไลฟ์สดใน TikTok ก็มีของขวัญมีดอกกุหลาบแม่นบ่ เป็นดอกกุหลาบของขวัญนี่เป็นเงินค่ะ
เอารายได้จาก YouTube ห้องบริลงทุนอย่างจักอย่างแม่เน็ตก็ห้องก็
อ้าว
ไอ้ผู้ติดตามหนึ่งแสนคนแม่นบ่ ได้โล่ทองแล้วก็สิมีรายได้จากยอดคนดู คนดูของคุณเท่าไหร่ห้าแสนคนหนึ่งหมื่นคน คุณก็ได้เงินแล้วรายเดือนนั่นพันสองพัน
อืม
คันซั้นเขาสิมีเงินมาซื้อแนวกินเฮ็ดแนวดีดีมาให้เราเบิ่งติ ฮะ
เบิ่งหลายเนาะเบิ่งแน่
อือกินแนวนั้นแนว
อืม
พอซื้อเชียงใหม่เชียงมือนี่เงินพอดีเบิดพอดีเลยพอมีเงินหมื่นเดียวซื้อเชียงมือแล้วก็ซื้อเขา
เอาฟ้าวเว้า
เออมันมีหงแดง
คำหนึ่ง
เอาเลย
แต่ว่าเห็นงานเจ็ดเต็มเดือนพอ เห็นได้ยัง หมื่นหาหมื่นหกสองหมื่น
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับสายเลย